สวัสดีครับ พบกับ Gifuto Group นะครับ รบกวนกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะฮะ นะครับ วันนี้มาพูดกันถึงเรื่องอวสานของการเลี้ยงวัวควายเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ หลังจากคลิปนี้ที่ผมปล่อยไปนะครับ ยอดวิว ทะลุมากนะครับ ก็คือวิ่งไปเป็นแสนเลย แต่ว่าผมจะแก้ไขวิดีโอ แล้วเกิดความผิดพลาดทำให้ผมลบไปเลย ผมก็รู้สึกว่าในคลิปนี้มันมีแบบ คอมเมนต์เด็ดๆ มีเกี่ยวกับความรู้จากหลายๆ คนที่เอามาผสมผสานรวมกัน และแบบ มันเกิดความรู้กับผู้ที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็อ่าน มันเป็นคลิปที่ช่วยในการกระตุกความคิด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยหาข้อมูลมาใหม่ เพื่อจะ เอามาลงใหม่นะครับ ข้อมูลอาจจะ แก้ไขมาให้มันรัดกุมมากขึ้นนะครับ การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย พวกนี้มันไม่ใช่เลี้ยงเพื่อเป็นสัตว์สวยงามเหมือนเลี้ยงปลากัดนะครับ พวกนี้นะครับก็คือเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยส่วนมากเลี้ยงเพื่อเป็นอุตสาหกรรมเนื้อ อุตสาหกรรมเนื้อก็คือเลี้ยงมาเพื่อตอบสนองต่อการบริโภคของมนุษย์ ก็คือเลี้ยงมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ นะครับ ก็คือเลี้ยงมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ แต่ณปัจจุบันเนี่ยสภาพแวดล้อมธรรมชาติทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะโลกร้อน ไม่ว่าจะเป็นฝนตก มากเกินไปน้ำท่วมแล้งจัด หนาว จนทำให้ อาชีพเกี่ยวกับปศุสัตว์และก็การเกษตร พวกนี้มีการเปลี่ยนแปลงมาก นะครับ มนุษย์ เพิ่มจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จาก 6,000 ล้านคนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แต่อาหารของมนุษยชาติเริ่มไม่มีความมั่นคง โลกของเราไม่มีความมั่นคงในเรื่องของอาหาร
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ กลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารของโลกเนี่ยครับ เขาถึงกล้าลงทุนเงินถึง 7.5 ล้านยูโรนะฮะ เพื่อวิจัยแล้วก็พัฒนา ผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ก็คือการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อสัตว์พวกนี้ ซึ่ง สัตว์พวกนี้เนื้อสัตว์เนี่ยเป็นโปรตีนชั้นดีของ มนุษย์เลยนะครับ ที่มนุษย์ต้องกินนะฮะ ก็กลุ่มเป้าหมายหลักๆที่เขาจะจัดจำหน่ายพวกนี้ซึ่งได้รับความนิยมแน่นอนที่เขาคาดไว้ก็คือ 1 กลุ่มคนที่รักสุขภาพ กลุ่มคนที่รักสุขภาพก็คือเขาบอกว่าเนื้อสัตว์ของเขาเนี่ยที่ผ่านการเพาะเลี้ยงเนี่ย 1 ไม่มีแบคทีเรีย จากธรรมชาติมาเจือปนไม่มีสารเคมี นะครับ ไม่มีพยาธินะครับ 2 กลุ่มคนที่ต่อต้านเกี่ยวกับการทารุณกรรมสัตว์ คนเหล่านี้จะบริโภคเนื้อพวกนี้แทนการบริโภคเนื้อจริงๆของสัตว์ นะครับ 3 กลุ่มคนที่ รณรงค์เกี่ยวกับสภาวะโลกร้อน เพราะว่ามีการวิจัยแล้วนะครับว่าอุตสาหกรรมปศุสัตว์เป็นอุตสาหกรรมหนึ่งที่ผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ และก๊าซมีเทนนะครับที่ปล่อยสู่อากาศนะครับ เป็นลำดับต้นๆของอุตสาหกรรมทั้งหมดในโลกนะครับ พอผมนะครับได้ทำความเข้าใจกับ ข้อมูลที่เขาให้มาในเว็บไซต์นะครับเข้าไป search ใน Google ได้นะครับก็พิมพ์ว่าการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ เนื้อวัวนะครับเพาะเลี้ยงเนื้อวัว นะครับก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปอ่านได้นะครับ ตัวนี้มันทำให้ผมคิดว่า ในความเป็นจริงมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับอาชีพของการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยอวสาน ได้นะครับเพราะว่า มันมีความเป็นไปได้จริงๆไง นะครับคนในโลกนี้ก็เพิ่มมากขึ้นอัตราการหิวโหยของคนแถวแอฟริกาแถวเอธิโอเปียอย่างเงี้ยก็ยังมีมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับอินเดียอย่างเงี้ย นะครับก็ยังมีมากขึ้นเรื่อยๆอาหารก็ยังไม่พอให้มนุษยชาตินะครับ แล้วสภาพอากาศก็ยิ่งสภาพแวดล้อมของโลกก็ยิ่งย่ำแย่ลงเพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนใน พวกนักวิทยาศาสตร์หรือว่าคนในโลกเนี่ยก็ต้องผลิตบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อ ให้คนบริโภคเป็นอาหารทดแทนสิ่งเหล่านี้ นะครับพอผมมองย้อนกลับไปแล้ว จริง นะครับจริง เพราะว่าการผลิตเนื้อเยื่อพวกนี้นะครับใช้ระยะเวลาณตอนนี้ นะฮะณตอนนี้มันอาจจะใช้ทุนที่สูง นะครับรสชาติมันอาจจะไม่ได้นึกออกไหมครับ แต่ณวันหนึ่งอ่ะในอนาคตคนมันไม่ได้คำนึงถึงรสชาติแล้วแหละคนมันคำนึงถึงการอยู่รอดก็คือกินเพื่ออยู่แค่นั้นเอง นะครับมันทำให้ผมมองว่า มันมีโอกาสเป็นไปได้นะทฤษฎีนี้มีโอกาสเป็นไปได้ นะครับแล้วก็มีพี่ๆบางคนก็บอกว่าแถวอเมริกาก็มีแล้วแหละก็เริ่มมีจัดจำหน่ายแล้วนะครับในที่เขาคอมเมนต์ในคลิปก่อน นะครับ แล้วพอมองกลับมาในประเทศไทย ถ้าสมมุติว่า กลุ่มนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้นะฮะเขาทำแล้วประสบผลสำเร็จนะครับประสบผลสำเร็จใน กลุ่มเวทีของโลก แล้วถ้าสมมุติว่ากลุ่มอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอาหารในประเทศไทยซึ่งเป็นบริษัทเดียวเลยนะครับที่มีเครือข่ายเกี่ยวกับ ระบบ ธุรกิจต่างๆอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดก็คือ C ตึ๊ดนะครับก็คือจะไม่พูดก้าวถึงนะฮะ ก็มีทั้งร้านสะดวกซื้อมีทั้ง อาหารสัตว์นะครับ มีทั้งไก่หมูพวกนี้ก็คือบริษัทซีตืดนะครับ <laughs> นะครับไม่อยากพูดก้าวล่วงเขานะครับถ้าสมมุติว่าณวันนั้น นะครับณอนาคตเนี่ย เมื่อโลกมันเปิดนะครับ เมื่อโลกมันเปิดเมื่อกลุ่มทุนใหญ่เหล่านี้นะครับเขาไปซื้อนะฮะเทคโนโลยีจากประเทศเหล่านั้นมาทำในประเทศไทย ผมว่าเกษตรกรไทยอยู่ยากนะครับ เกษตรกรไทยอยู่ยากมากขึ้นนะครับ เพราะว่าทำไมกลุ่มเหล่านี้เช่นซีตืดเนี่ยครับทำไมเขายังไม่เขาอาจจะเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงไก่ใช้ระยะเวลาไม่เท่าไหร่เลี้ยงหมูปีหนึ่ง ได้ประมาณ2คอกนะครับเลี้ยงปลาก็ได้จำนวนมหาศาลต่อปีนะฮะแต่ว่าเลี้ยงวัวกว่าจะผสมได้ก็2ปี3ปีท้อง ก็เป็น9เดือนถึง10เดือน นะครับแล้วกว่าจะเลี้ยงวัวตัวหนึ่ง นะครับอีก1ปี2ปี3ปีแล้วขุนเป็นเนื้อ ต้องใช้ระยะเวลาโปรเซสของการผลิตเนื้อวัวแต่ละตัวเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา 4-5 ปีซึ่งต้นทุนที่มีค่าที่สุดของบริษัทเหล่านี้ก็คือเวลานึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วบริษัทใหญ่เหล่านี้พวกซีตืดเนี่ยเขาถึงไม่ทำไม่มาจับ สิ่งเหล่านี้นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วปศุสัตว์ ในประเทศไทยเช่น สหกรณ์ต่างๆหรือ ฟาร์มที่มีขนาดกลางหรือว่าขนาดเล็กเขายังอยู่ได้เพราะว่า บริษัทเหล่านี้เขายังไม่ได้ลงมาจับแบบเต็มตัวเพราะว่าเขาคำนวณแล้วว่ามันไม่คุ้มนึกออกไหมครับแต่ เขาเนี่ยก็วางฐานอุตสาหกรรมอย่างอื่น ธุรกิจอย่างอื่นที่มาควบรวมพวกนี้อยู่เช่นปุ๋ย เช่น ค้าปลีกค้าส่ง นะครับแล้วก็ อาหารสัตว์ นะครับ แล้วก็อาหารสัตว์ นะฮะ บริษัทเหล่านี้เป็นตัวควบคุมกลไกการตลาดทั้งหมดในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดมันสำปะหลังพวกนี้คือ ลึกๆแล้วก็คือพวกเขาเนี่ยเป็นคนควบคุมกลไกการตลาดทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่ นะฮะที่เอาไปให้ประชาชนเลี้ยงแล้วก็พอถึงระยะเวลาที่ต้องจับก็กดราคาประชาชนให้ประชาชนต้อง ได้รับความลำบาก ก็คือบริษัทเหล่านี้นี่แหละนะครับ ก็คือถ้าณวันหนึ่งนะครับต่างประเทศเปิดรับ อุตสาหกรรม พิเศษในการเพาะเลี้ยงเนื้อสัตว์พวกนี้โปรตีนพิเศษขึ้นมานะครับ ผมเชื่อแน่ว่า บริษัท ยักษ์ใหญ่ในประเทศไทยที่ทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารเนี่ย มีโอกาสที่จะไปซื้อ นะครับเทคโนโลยีซื้อนักวิจัย นะครับพวกนั้นมาทำในประเทศไทย นะฮะ แล้วมาทำนึกออกไหมครับว่าการทำแต่ละทีมันย่นระยะเวลา แล้วก็ พื้นที่ต่างๆลง การคุ้มทุนมันมีนึกออกไหมการคุ้มทุนมันมีมากขึ้นการได้กำไรมันมีมากขึ้น นะครับการได้กำไรมันมีมากขึ้น นั่นแหละผมว่าณวันนั้นเขาจะทำการทำไม่ยากนะครับกลุ่มคนเหล่านี้กลุ่มบริษัทเหล่านี้เขาวางเครือข่ายตัวเองทั้งหมดเข้าไปทั้งการเมือง เข้าไปทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเขาวางไว้หมดแล้ว ถ้าเมื่อไหร่ที่เขานำเข้ามาในประเทศไทยเขาเปิด เกี่ยวกับกฎหมายเพื่อให้ขายพวกนี้เสรีมากขึ้น มันก็ส่งผลแย่ต่อเกษตรกรแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้ว เกษตรกร ก็ต้องปรับปรุงพัฒนา ฟาร์มของตัวเอง ให้มันดีขึ้น ให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้น นึกออกไหมครับ ปรับปรุงพันธุ์ให้มันทันยุคทันสมัยมากขึ้น นะครับส่วนไอ้เรื่องเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเรายังไม่ต้องคิดตอนนี้ก็ได้แค่เป็นไกด์ไลน์แค่เป็นแนวทางให้เรารู้ว่าโลกในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะนึกออกไหมครับ ในอนาคตมันอาจจะเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ นึกออกไหม แต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่อนาคตอันใกล้นี้ก็ได้ หรือจะใกล้ก็ได้ไม่มีใครรู้ นึกออกไหมครับเพราะว่าเหมือนที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง นะเหมือนผมทำงานในกรุงเทพนะปัจจุบันนี้ก็ฝุ่นละอองเต็มไปหมดนะครับผมก็ เพิ่งรู้ว่าสภาพแวดล้อมสภาพอากาศ ของโลกมันแย่จริงๆนะฝุ่นละออง หายใจเข้าเหมือนหายใจไม่ออกเหมือนอากาศมันน้อยมากนะครับ พอตื่นขึ้นมาน้ำมูกไหลเป็นเลือดไอ้นี่ของจริงเจอกับตัวนี่แหละนะครับณวันหนึ่งนึกออกไหมครับณวันหนึ่งที่สภาพแวดล้อมของโลกสภาพอากาศของโลกนะครับ สภาวะของโลกเนี่ยมันร้อนขึ้นทำให้การเปลี่ยนแปลงของโลกมันผิดเพี้ยนไปหมดเนี่ย จะปลูกผักปลูกพืชปลูกข้าว อะไรเงี้ย มันก็ ไม่ได้รับผลผลิตเยอะเท่าที่ควร นึกออกไหมครับพอปลูกแล้วก็ใส่เคมีเยอะ จนบริโภคแทบจะไม่ได้นึกออกไหม นะครับ เหมือนในอาร์เจนตินา สภาวะอากาศ มีการดีฟขึ้นสูงลงต่ำทำให้วัวช็อกตายไปหลาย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 ร้อยตัว นะครับหลายร้อยตัวหลายพันตัวอย่างนี้นะฮะ แน่นอนแหละว่ามันก็มีโอกาสนะเพราะว่าเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้มันก็ทำให้ อาหารของมนุษยชาติมันมีความไม่มั่นคงไงไอ้พวกที่จับจ้องกำลังจะหาโอกาสในการทำธุรกิจ เขาก็พยายามที่จะเล็งเห็นว่าตรงเนี้ยมันน่าทำนะเพราะว่าคนเราอ่ะตราบใดที่ยังไม่ได้หา อาหารบางสิ่งบางอย่างเหมือนในดราก้อนบอลน่ะที่กินเมล็ดถั่วแล้วอยู่ได้เนี่ย แน่นอนแหละครับ ก็อุตสาหกรรมอาหารเป็นอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทาง นะครับติกันได้ว่ากันได้ด่ากันได้ครับแต่ว่าขอให้เป็นเหตุผลที่มัน เป็นในเชิงบวกแล้วกันเอามา เขาเรียกว่าอะไรเอาความรู้ประสบการณ์มาพินิจวิเคราะห์นะครับแล้วก็ เอามาโต้แย้งกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับวันนี้ก็ รบกวนนะครับจบแค่นี้เองนะฮะแล้วก็รบกวนกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ แล้วก็พยายามจะทำคลิปดีๆหรือว่าแนวความคิดอย่างนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ